จะล้างใช่ไหมมันไม่ล้างแล้วนะ
เจ๊ คุณไม่ล้างแล้ว
โอเคฮะ
ไม่ได้
เอาผมไม่ล้างแล้วเหรอ
ทำไมไม่ล้าง LinLin
ไม่จะยัง
อ๋อไม่ไม่ล้างแล้วนะ
อ๋อจะล้างจะ
เออไม่ล้างแล้ว
โอเคอ่าอ่า
LinLin ล้างเองเหรอล้างคนเดียวเหรอ
ใช่
อ่าบุล้างคนเดียวเลยเอา
ล้างเป็นหรือเปล่าอ่ะ
แล้วเป็น
อ่าล้างเลยเร็ว
เอาเอาที่ตูดออกไปนะ
เขาล่อนเขาล่อนเขาล่อนกางเกง
เข้าวินเหรอจีเจ
เดี๋ยวเขาเอง โอ้ดูสิ
จะได้เป็นเล็กตะโก
จีเจเป็นนิชโกเหรอ
อ๋อเดี๋ยวจะ
อ๋อนิชอ๋อ
นี่จะล้างถ้วยล้างจานกี่วันอ่ะหรือว่าหนึ่งวันเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่แต่เราถูกแล้ว ดูสิแค่เดียวคนตรงสอง
อืม
อันนี้ดีกว่า ไม่จับ
อ๋อเปลี่ยนฟองแล้ว
อืม
มันจะไม่ผ่านเดี๋ยวจะร่วงไปครับ
แล้วเปลี่ยนทำไมอะลูก
อ่าเจเจ
เด็กเนี้ย
เอาตัวนั้นสิตัวนั้นตัวเล็กเล็กเล็กกว่าใช้ง่ายอ่ะลูกเอออันนั้นใช้ง่ายนะ เออ
ของผู้ใหญ่
ใช่แล้ว
ก็ตื่น
เออจุ่มฟอง
ล้าง ล้าง
ดูสิเจ๊เจ๊เก่งมากเลย อืม
ไม่มีไม่มองไม่มีล้าง
เออมามามีมีมองเจ๊เจ๊หน่อย อ่ามองแล้วมองแล้ว
อืม อืม
มีมีเนี่ยมองแต่วิวชมวิวใช่ไหม
นี่เจ๊ก็ชมวิว
อืม
เจ๊ก็ชมวิวไม่มี
สิวันนี้อากาศดี อืม
เจ๊จิ้มนะ
ล้างหมดหรือยังนี่ยังล้างหมดหรือยังล้างยังหมดหรือยัง ล้างหมดแล้วเหรอ
เออ
อืม อืม ไม่รู้อ่ะ เออเดี๋ยวพาไปซื้อเอ่อผลไม้เนาะ ขนมไม่กินเนาะขนมไม่มีประโยชน์เนาะ
ไม่กินแล้ว
เออไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่
โอ้ เก่งมากเลยลัง
เอาชุดมาให้มีมาม่าด้วยนะ
ฮะ
จุมาให้มาม่าด้วย
เออซื้อมาให้มาม่าด้วยผลไม้ใช่ไหม อืม
ถ้าป๊าป๊าไม่ซื้อมาลินก็จะงอนเหมือนเมื่อกี้
อ๋อถ้าไม่ซื้อไม่ซื้อมาจะงอนเหมือนเมื่อกี้
เออถ้าป๊าป๊าซื้อมาลินจะไม่งอน
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อมานี่ไม่ต้องงอนป๊าป๊านะ
โอเคไม่งอน
อืม นี่ไม่ต้องไปกระโดดข้ามหนอน้องสิหนอน้อง นอนอยู่แล้วก็กระโดดข้ามไม่ได้ฮะ
ก็ถ้าป๊าป๊าไม่เอาหนอนออกไปลินก็จะกดตกข้ามเลย
อ๋อแบบนั้นเหรอ
เออใช่
อืม อืมไม่ไม่เป็นไร
เอาไม่เลย
ล้างข้างบนก่อน
บา
ล้างข้างบนก่อนล้างข้างบนก่อนไม่เป็นไร
บา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ช่วยล้างด้วยเนาะ
โอเค
อ๋อ ช่วยหมามาล้างด้วย อ๋อ
ถ้าเอาตกก็ตะวัน ไม่กล้าเอาเลย
เอ้ยไม่ อืม เนี่ยป๊าป๊าไปช่วยเก็บช้อน นี่ป๊าป๊าเก็บขึ้นมาละจับไว้ เลยหนึ่ง เลย
เอออีกสองอัน
หนึ่งอัน เออสองอัน
เดี๋ยว
เสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อเอาไว้ทางโน้นเออ โอเคเดี๋ยวให้หมามามาล้างน้ำอ๋อ
ด้วย
ที่จะล้างเองอ่ะล้างไม่เป็นเดี๋ยวเสื้อเปียกหมดแล้ว
นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เอาปะปนน้ำให้หน่อย
มามามาช่วยหน่อยมามา
ปนน้ำให้หน่อยเสร็จแล้วแต่เราจะล้างเองนะ จะล้างน้ำเอง
ไอ้ล้างใส่ที่ไหนอ่ะ ฮะ
มามามาไปเอากระมังมาลองสิ
ถ้าล้างเสร็จแล้วก็มาที่นี่
อ๋อ
ถ้าล้างเสร็จแล้วที่ไหนก็มา
เราเดี๋ยวมามาเอามาละ
เสร็จแล้วที่ไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอามาเอามาเร็วๆมาหนูนะจะใส่เลย
เดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวชิม โอ้ย
แม่
อ่าเดี๋ยวก่อนเอาไปเอาไปเอาไปเดี๋ยวไม่สบายแล้วนะเออพอแล้วพอแล้วนะมา
พอแล้ว
จะได้กินกี่โมงลูก เดี๋ยวก่อน
เออล้างหนึ่งครั้งล้างเสร็จแล้วก็เอาให้หมามา
ยังไม่เจ็บ
อ่ะ อ่ะใส่ เออใส่ ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
ล้างก่อนแล้วก็มาใส่ตรงนี้
ล้างแล้วก็ใส่ที่นี่คว่ำสิคว่ำ
เออถูกต้อง
อืม เอา เอาเร็วเร็วเร็วไม่ต้องเล่นน้ำเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวไม่สบาย อืม เออเร็วเร็ว อ่าเร็ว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 
หมดเวลาแล้วเหรอ
เออหมดเวลาแล้ว
ทำไมต้องพูดหมดเวลาที
เอา ทำไมอ่ะ
เราพูดจา
ล้างข้างหลังด้วย ล้างแบบนี้ด้วยสิเนี่ยเออแค่นี้
โอ๊ย
เอาเอาใหม่ มันหมุนใช้ไงหรือเปล่าเนี่ย อย่าเหมือน
นี่จะอาบน้ำเลยไหม <laughs> ลิง ล้างเสร็จอาบน้ำเลยเหรอ หมามันนี่มาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวอันนี้ก็ร่วงเดี๋ยวก็กระลิ่งกระลิ่งกระลิ่งตกลงมาหมด
ก็ช่วยกันจับไว้ดิ
โอ้ มีมีกระดิกกระดิกอ่ะ
อาเจ๊พอแล้วไปไปไปลงไปพอแล้วเดี๋ยวเอามาทำต่อ
พอแล้วพอแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
โอเคเก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ เอาลงมาค่ะเร็วๆไม่เชื่อฟังละ
ไม่
โอ้
ทำงาน
เร็วๆฝนตกแล้วลูกเดี๋ยวไม่สบายเร็วๆอากาศหนาวอ่ะลูกอากาศหนาวหนูลูกที่เราตกปนไปไปเร็วๆห้ามเล่นล้างมือ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าให้คุณครูดูด้วยอันเนี้ย
ล้างมือ ล้างมือเร็วๆโอเคไปใส่รองเท้า
ป๊าป๊าถ่ายไว้ให้คุณครูด้วยนะพอแล้วพอแล้ว โอ้ช่วยหมามาทาง ล้างจานด้วยโอ้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ใส่รองเท้าโอเค เอ้ย
โอเค ไหน LinLin very good เลย very good โอเค